สบายดีเด้อทุกคนทุกคนวันนี้พบกับครัวน้องไม้สาวลาวทุกคนครัวน้องไม้สาวลาวทุกคน วันนี้น้องไม้สิเฮ็ดแกงเห็ดปวกให้สุมเจ้ามากินกันทุกคน น้องไม้สิเฮ็ดอ่าแกงเห็ดปวกแบบบ้านๆของน้องไม้ที่เคยกินเนาะแบบแกงแบบน้ำใสอะทุกคนบ่ได้แบบใส่ใบยานางเอ่อปลาร้าอหย่างทุกคนจะแกงแบบไปเบิ่งว่าน้องไม้สิแกงจังไดให้มันแซ่บโดยบ่ใส่โดยบ่ต้องใส่ใบยานางหรือว่า ปลาร้านั่นเองทุกคน น้องไม้กินแต่บ้านแต่เออตั้งแต่ยังน้อยเนาะน้องไม้ทุกคน เมนูนี้น้องไม้มักกินหลาย แล้วเราไปเบิ่งนำกันว่าเรา สิเฮ็ดจังใดมันจึงจะแซ่บ
โอเค
อู้ โอ้ กะจิกะ banana กะจิกะ banana Chicken chicken banana Chicken chicken banana Chicken chicken banana banana Chicken banana Chicken banana banana เป็นไง
ตอนนี้นะคะ คุณทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว นอกจาก สวดมนต์
พรสวรรค์ที่มาติดตัว ความสวยงาม แต่ว่าน้องใส่บ่เป็น ตอนนี้เราก็อยู่ขั้นตอนตอนเตรียมของเด้อทุกคน อันนี้เขาเอิ้นมาอย่าง เน่ มะเขือพวง แต่บ้านค่อยเอิ้นว่าหมากคำดร
What? What the fuck?
นี่เฮาเฮาเขาใส่ตามมาเลยอันเนี้ย แต่ว่าทุกคนเขาจะบ่ใส่ดอกแต่น้องไม่อยากกินอ่ะน้องไม่ก็เลยจะใส่น้ำ
โอเค
มะเขือพวง มะพวงเขือ มะเขือพวงนี่มีผัก นี่มีผักขาว่าภาษาไทยเนาะแต่บ้านน้องไม่เอิ้นว่าผักเนาด้วยทุกคนอันนี้ ซื้อว่าผักเนาค่ะก็มีกระเทียม เออประมาณ กระเทียมเออถูกแล้วตัวกระเทียมหอมบัว แล้วก็มะเอือดมะพริกนั่นเอง แล้วก็อยู่ขั้นตอนเตรียมของกันเด้อทุกคน
โอเค
เดี๋ยวถัดจักหน่อยเด้ออย่าฟ้าวใจเย็นๆอืม
นะโม ตัสสะ
นี่
Five minutes later.
นี่ มะเขือพวงมะพวงเขือ Chicken banana chicken banana chicken banana chicken banana
Chicken banana,
chicken banana
chicken banana,
chicken banana chicken banana
chicken banana, banana, banana.
เบิดคำสิบอกเพลงติดหู Chicken banana
Chicken banana, chicken banana,
chicken banana chicken banana
chicken banana, banana, banana.
ไว้ใส่น้อยเนาะคือสิบ่แซ่บใส่หลายเดี๋ยวมันจะมันจะบ่แม่นแกงเห็ดแล้ว มันสิเป็นแกงบะเขือพวงแล้ว ใส่พอหอมปากหอมคอเดี๋ยวสิวางบ่อนนี้เด้อ เดี๋ยวเราไปเอาผักเขาก่อนไป ไปล้างผักเขาก่อนทุกคน เดี๋ยวถ้าจักหน่อยเด้อเอาออกอันนี้ก่อน เอ้ยนี่แหละนี่แหละ โอ้ยเขาลืมสิ่งสำคัญไปได้ทุกคน ตามน้องไม้มาทุกคน น้องไม้จะไปล้างผักแล้วก็เฮาสิไปเอา ไปเอาใบขิงนะใบขิงน้องไม้ปลูกเองทุกคนมามามา
Wow.
ตามเฮามาทุกคน ไปฝั่งนี้เลย น้องไม้ปลูกเอง ปลูกเองแนะนำเองเจ้า
Wow.
ปลูกเองกินเองนักเลงพอ
Chicken banana.
Chicken banana เพลงติดหูคักเพลงนี้นี่น้องไม้ปลูกไว้หลังบ้านทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งว่าน้องไม้ปลูกอีหยังไว้แน่
โอเค
ตัวผักมันบ่งามทุกคนมันตายเบิด นี่สิ่งที่เขาจะมาเอา ใบขิงนั่นเองทุกคนน้องไม้ปลูก นี่เขาจะมาใส่ใบขิงเด้อ เดี๋ยวสิตัดมาเลยบางคนเพราะว่าให้เด้อเดี๋ยวให้มันปรุงใหม่เนาะเขาสิตัดจะสิเลย นี่อุ้ยเงาขนาดเลยอ่ะน้องปลูกเองอ่ะเห็นปะ
Oh my god.
ระดับมือขั้นเทพ เอานี่นี่นี่น้องไม้ปลูกอันนี้ไว้เนี่ยทุกคน นี่ มันยังหักก็ออกใหม่ๆอ่ะ ปลูกไว้อีกต้นหนึ่ง นี่เพิ่งออกมาเลย นี่นี่เห็นปะเออ นี่เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ทุกคนใส่ตะไคร้โว้ยตะไคร้ไตเบิด ฝนตกเกินอ่ะ ผักฉันตายหมดเลย หน่อยไปปะ
Nope. Five minutes later.
เราจะมากับขั้นตอนล้างเด้อใส่ไปขิงจิกเว่นอุ้ยหนูลืมต้นหอมไม่ต้องใส่หรอก
Five minutes later.
แม่จ้าทุกคนหลังจากที่น้องไม้ล้างเห็ดล้างผักล้างอีหยังมันเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเร็ว และเราก็จะมาขั้นตอนในการแกงน้ำซุปของเรา ที่จะสวยแซ่บรสดีเหมือนข้าว นี่ แล้วก็เปิดหม้อเลยเด้อทุกคนเปิดหม้อพุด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 เลย อืมเปิดแล้ว ขั้นตอนแรกเขาต้องใส่เกลือก่อนเด้อโอ้ยใส่อันนี้ก่อน นี่เพราะว่าน้องไม้จะบ่ใส่ขอเอิ้นอีกอย่างทุกคน เขาจะบ่ใส่ ข้าวเบื่อหรือว่าข้าวใหม่เขาจะใส่อันนี้แทน ว้าวใส่ไล่แหละ
หนักนะมึงอ่ะเป็นเอามาก กูสงสารมึงจริงๆ เออ
เราจะใส่นี่ด้วยทุกคน แล้วก็จะใส่เกลือโอ้ยใส่หมักอันนี้นะ ใส่มะแข่งด้วยทุกคนนี่ สุดเด็ดสุดลับ ของอาหารบ้านๆของน้องเอง ต้องมีอันนี้นำ นี่ จะใส่หลายมันจะ มันจะหืนใส่แล้วมันจะไปแซ่บ ใส่พอประมาณ
โอเค
ใส่เล็กน้ำงามเอาเจาะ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  แล้วก็แต่มือน้องไม้ล้างแล้วทุกคน ก็เปิมโผโปรตีนนำทุกคน <laughs> โปรตีน เกลืออยู่ใส่วะ เดี๋ยวน้องไม้หาเกลือก่อน เอ้ยนี่เกลือเกลือเกลือ แกงเห็ดปวกสไตล์บ้านน้องใหม่นั่นเองทุกคนนี่เขาต้องใส่เกลือนำ อันนี้เกลือ เกลือแป้งนัวเนาะทุกคนเดี๋ยวเขาก็จะมาใส่ นี้ขาดบ่ได้คือตะไคร้นั่นเองบ้านน้องเอิญใบหัวสิเคอร์ หัวสิไค หัวสิไคหัวสิเคอร์ แล้วภาษาไทยเรียก ตะไคร้มันบ่ ใส่ใบมันนะ เพราะมันน้อย นี่เขาก็สิ ม้วนม้วนจะสิเลย เมนูนี้เราจะไม่ได้ใส่ใบยะนางคือแบบพี่ๆคนไทยเห็นเด้อที่เขาแบบใส่ใบยะนางใส่ ใส่อย่างก็ใส่ปลาร้าอย่างเนาะบะมีนี่อันนี้พริก บ้านน้องไม้เอิญมักเอื้อดเด้อทุกคนพริก เราสิมาตำใส่น้ำกัน
โอเค
นี่ ใช้ไปเลย พริกกระเทียม ล้างมาอย่างเรียบร้อยสุ อันนี้คือ หอมบัวหอมฟรีด้วยทุกคน หอมฟรี หอมบัวเด้อบ่แม่นหอมฟรี ซื้อมาตัว หักก็สิตำ เขาบอกว่าสมัยก่อนแม่นบ่ทุกคน เขาบอกว่าเบิง สิเอาเมียผู้ใดให้ไปเบิงเขาเฮ็ดกับข้าวว่าเขาตำ เขาตำเอ่อไปฟังเสียงครกเขาตำว่ามันผู้สาวบ้านนั้นถ้าตำเสียงดังขยัน ถ้าค่อยๆตำคือมักพริกมันเข้าตาทุกคน <laughs> ตำแหงมาได้ เห็นอยู่เลย โอ้ยน้ำหอเดือดแล้วหม้อหอเดือดแล้วทุกคน นี่เราก็เร่งมือ เร่งมือเร่งมือเร่งมือ ย่ามันถือเข้าตาเนาะ นี่ดูตรงนี้ดิ นี่ โอ้ ตามแบบพอประมาณเนาะบ่แหลกหลาย เพราะแหลกหลายมันสิบ่แซ่บ และเฮาก็สิต้วยเอาน้ำมาล้างครกเด้อทุกคน บ่แม่นล้างข้างนอกเด้อล้างข้างในเด้อทุกคน ล้างข้างนอกกินบ่ได้เด้ โอ้ อึ๊บ ใส่ไปเลย
โอเค
ขั้นแล้วเราก็จะใส่ นี่ของดีของเรานั่นเองคือใบขิงเด้อทุกคน ใบขิง ม้วน ม้วนโอ้หอมขนาดโหโคตรหอมอ่ะใบขิงหนองไม้ซื้อเอามาแต่บ้านเด้อทุกคนบ่ได้แม่นขิง ขิงประเทศไทยโดนขิงลาวอ่ะขิงน้อยๆบ่แม่นขิงใหญ่
Wow.
เว้ยใส่ไปเลย นี่ เดี๋ยวทานนี่มันสุกน้อยนึงทุกคน อันนี้ที่น้องใส่อ่ะมันยังบ่ค่อยเปื่อยปานใด
โอเค
แล้วขั้นตอนนี้เราก็สินั่งถ่าจักหน่อย แล้วเราก็สิมาเต้นเพลง Chicken
Banana, chicken, banana, chicken, banana, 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 chicken, banana, chicken, banana, chicken.
โอ้ยเม็ดกับข้าวกันมาว่าเต้นอีหยังโอ้ยจะมาเป็นตาซังคัก เฮ็ดอีหยังก็บ่แล้ว <coughs> แคบหมูไม่มีแคบหมูแน่นอน แคบหมูแคบหมีแคบมาดูหน่อย แคบฉันไม่รู้แคบหมูแน่นอน แคบหมูแคบมีแคบมาดูหน่อย <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ยเครื่องเด็ดว่ะโอ้โอ้ลืมเขาต้องใส่ รสดีจังเลยกับอะไรทุกคน
โอเค
ขนอ รสดี นี่ เขาต้องต้วงใส่บวงเด้อบ่จังซั่นเขาอาจจะเทใส่ลายมันอาจจะบ่ มันจะเค็มเนาะโอ้ ขนอค่อย ขนมมันเป็นก้อน โอ้เม็ดอยู่ใส่มา นี่ ไอ้นี่ ใส่ซ้ำโยนใส่หลายเดี๋ยวมันเค็มว่าเขาใส่เกลือไปแล้วเอ้ย แคบฉันไม่รู้แคบหมูแน่นอน จะใส่เป็นว่าน้ำ แป้งหนวด <coughs> อ่า สมีพอสมีพอ เขาจะใส่ขั้นตอนเห็ดเขาแล้วทุกคน ขั้นตอนเห็ดปวกเขาแล้วปึ้ง นี่เห็นจังได้ ว้าว บ่หูตัวกะเบิ่งตัว บ่หู ประมาณสักห้านาทีก็ได้ สิบนาที กะทิมไว้สักสิบนาทีทุกคน
โอเค
ใส่น้ำน้อยๆพออเจาะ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  พอสดเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันทุกคนว่าหน้าตาตอนมันสิสุกว่ามันจะเป็นจังไดมันสิเบิ่งเป็นตาแซ่บแต่กินคือข่อยบ่ ข่อยแล้วนี่บ่น่ากินแล้ว นี่จ้าทุกคน แกงเห็ดปวกของเรา อยู่ที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน แกงแบบบ้านๆทุกคนแกงแบบ บ้านๆที่น้องไม้เคยกินแต่น้อยๆๆทุกคนตั้งแต่แบบสมัย น้อยๆอยู่ตอนนี้ก็ยังกินอยู่ นี่ มันจะแซ่บบ่
Oh yes.
กินกับข้าวเหนียวทุกคน
ว้าว
อืม อืม
อืมแซ่บแซ
อืมโคตรอ่ร่อยอ่ะ
บ
อืมมีผักอันนี้ด้วย อืม น้องไม้ใส่ผักอันนี้นะ ผักขาเนาะทุกคน เห็นฉันดิ อืม อืม
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
อร่อยแซ่บขนาดข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวยังร้อนอยู่ เพราะว่าน้องไม้ฮักก็หุงแล้ว มาเด้อทุกคนมากินข้าวนำกัน กินข้าวเที่ยงทุกคน ข้าวเหนียว
อืมแซ่บแซ่
อร่อย
บ
แซ่บ หน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้ไร้ทุกคนกินหน่อไม้ อืม ข้าวติดมือ พอน้องไม้หุงเตาไฟฟ้าทุกคน ข้าวมันเลยติดมือ ของดีเขา แซ่บอ่ะ
อืมแซ่บแซ่บ
ชื่อๆเขาเนาะ เราจะกินอันนี้นำ แหนมบ่เขาเอิ้นแหนมไหม ส้มหมูอ่ะเขาเอิ้นส้มหมู โอ้กี่ชั้นเนี่ยโอ้ หลายชั้นขนาด บ่จังชั้นบ่สมบ่หรออืม แหนมของเฮา ว้าว แหนมใบมะยมทุกคนแหนมใบมะยม อืม อืมพริกอ่อน อืม ชอบขนาด
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
อืม ข้าวติดมือ อุ้ยเห็ดปวกใหญ่ๆเลย
อืมแซ่บแซ่
เดี๋ยวไม่ขอตัวไปกินข้าวกันนะทุกคน
บ
เดี๋ยวเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคลิปต่อไปของน้องไม้สิเป็นอีหยัง ว่าน้องไม้เสียสู้อีหยังให้สุดเจ้ามาเบิ่งอีกทุกคน ติดตามน้องไม้เลยทุกคน กดใจให้น้องไม้รัวๆด้วยทุกคน แกงเห็ดปวกมาเด้อมากินน้ำกันเด้อแกงเห็ดปวกเด้อ